One, two, three, four.
รถกระดาษฟีเวอร์
สวัสดีครับ ผม เจ เอส อาร์ เอ็ม เอส นะครับ มาพบกับช่องรถกระดาษฟีเวอร์กับรายการรถกระดาษนอกเรื่อง gaming ครับ เป็น อี พี แรกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เอาเป็น อี พี แรกเลย มีแบบว่าเขาเรียกว่ามีติดติดกัดกัดนิดหน่อยนะครับ เกมนี้ก็คือเป็นเกมการ์ดนะครับ เป็นสุ่มเกมการ์ด แล้วก็เอาเกมการ์ดเนี่ยครับไปเป็นเหมือนคอลเลกชันต่างๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราเนี่ยว่าเกมเนี้ยมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมสุ่มไปบ้างแล้วนะครับ มาเดี๋ยวมาสุ่มกันเลยดีกว่า โอเคครับ อันนี้คือใช้ประมาณกี่เหรียญกี่ละสองสองร้อยป่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องไปดูครับ อันนี้อันเก่าครับ ซ้ำเดิม อ่ะ อันนี้ก็เก่า เก่า ซ้ำครับ ซ้ำ ซ้ำ โอเค อันนี้ก็คือซื้ออีกทีครับ อ๋อ หนึ่งร้อย อ่า หนึ่งร้อย อ่ะ ซ้ำ ซ้ำ โอเค ซ้ำ นะดูดิ อืม ใหม่ โอ้ อันนี้ดี อันนี้ดี โอเค อันนี้ครับ มันไม่มีเสียง เอาง่ายๆคือมันไม่มีเสียง เนี่ย เห็นไหมครับ มันก็ ถ้ามันมีแบบว่าเซตใหม่ขึ้นมา แล้วก็เก็บสะสมแบบนี้นะครับ อันนี้คือเกมนะครับ เกมให้เล่นนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันคือจับภาพนะครับ ให้เป็นเรียงกันแบบนี้ครับเนี่ยครับ ก็จะได้เงินมานะครับ เราเรียงให้ครบ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมตัดคลิปไป อ่า เรียนจนครบเลยครับ อันนี้ก็จะได้ประมาณหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ โอเค ก็มันจะมีร้านค้านะครับ อยู่ทางซ้ายมือเห็นไหมครับ ร้านค้านั่นเองครับ ก็จะมีของซื้อนะครับ เยอะนะครับ ก็คือซื้อด้วยเพชรนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ สี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ เพชรนะครับ นี่ครับ มันจะมีครับ ผมก็จะซื้อนะครับ อันนี้คือแข่งนะครับ อันนี้คือไป ไป ไปแข่งและ เดี๋ยวผมจะแข่งให้ดูครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือขอจัดเรียงเซตนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าได้การ์ดใหม่มา นี่ การ์ดใหม่ก็คือ นี่ครับ ไอ้ข้างบนเนี่ย เห็นไหมครับ มันมี มันจะมีคือการตีนั่นเองนะครับ ตีก็คือถ้าไอ้ฝั่งนั้นมันตีมาเนี่ย เลือดมันก็จะลดนะครับ ตามครับ สมมุติว่าเราตีเนี่ย ก็คือไอ้ฝั่งนู้นนะครับ เห็นไหม สี่สิบ สี่สอง อันเนี้ย ไอ้ฝั่งนู้นครับ ไม่มียี่สิบ เรามีสิบแปด อย่างเงี้ย โจมตีตุ้มก็จะได้สอง เลือดมันก็เหลือสอง อะไรเงี้ย แต่ว่าเราตายแค่นั้นเองครับ มันจะมีเทคนิคนะครับ ในการเล่นแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเรานะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนนะก่อนครับ ว่าเอาสี่สิบนะครับ เห็นไหมครับ ตัวที่มันสี่สิบเหลือสามเก้าเงี้ย ก็คือเราก็ต้องคิดด้วยครับว่า ไอ้ ไอ้เกมเนี่ยมันเป็นยังไง ไอ้ตรงนี้ครับ เห็นครับ มันจะมีสองแฉก มันจะมี มันจะมีสัญลักษณ์สองแฉก คือตีได้สอง สอง สองตัวพร้อมกันเลยนะครับ โอเค จัดเซตแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เตรียมพร้อมแล้วครับไปแข่งกันเลยดีกว่านี่ ฝั่งโน้นครับมา โอเค เรานะครับตีอ่า ตีตามผมนะครับก็คืออันเนี้ยคือพี่อ่าผมภาคพี่ภาคนะครับอ่าอันนี้ตีสองทีครับ อ่าตายเหมือนกันแต่ว่าลดจำนวนนะครับก็คือมันเห็นไหมครับว่านี่เห็นไหมมันมันลดจำนวนคือตียังไงก็ได้ครับเหมือนสี่สิบเห็นไหมครับตีให้มันลดเหลือน้อยที่สุดนะครับในสองทีตึ้งเห็นไหมตายนะครับก็ เห็นไหมไอ้สี่สิบเจ็ดเนี่ยมันมันมีเยอะถูกต้องไหมครับเราก็ตีเอาเอาเอาตัวไหนก็ได้ครับตีให้มัน เลือดน้อยครับน้อยลงนะครับโอเคอันนี้ก็คือตีไปก่อนนะครับ โอเคแล้วก็ ตีครับนี่เหลือหนึ่ง แล้วก็ เอานี่ครับไอ robot ตีชนะไปตานี้ทุลักทุเลนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมนะครับเล่นอีกตาหนึ่งดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันช้านะครับอันนี้ก็คือเป็นด่านเก่านะครับ โอเคเดี๋ยวผมเล่นอีกตาหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาเซตเนี้ยนะครับไปสู้ ปึ๊บปึ๊บโอเค นี่ ตอนนี้ครับผมจะเอาคิงคองนะครับไปตีนะครับคิงคองตัวนี้ครับก็คือตีทีเดียวครับสองที นะครับเหมือนผมจะตีพลาดหรือตีดีก็ไม่รู้นะผมจำไม่ได้เหมือนกันอันนี้ โอเคตีดีนะครับก็ตายไปนะครับเพื่อทำให้อีกฝ่ายนะครับเลือดอ่าเลือดครับข้างบนเนี่ยมันจำนวนลดลงนั่นเอง อันนี้ครับดูการแข่งขันครับดุเดือดนะครับนี่เอานี่ตีครับสองทีนะครับ ตีตัวที่แบบว่า อ่าอันไหนที่เราเป็นเลือดน้อยเอ้ยเลือดเยอะเห็นไหมครับเลือดเยอะไปตีเลือดเยอะนะหรือ เนี่ยเห็นไหม <coughs> คือ ต้องคิดครับนี่เห็นไหมตีสองทีตีสองทีผมมีตายแล้วชนะนะครับผมมา อันนี้ครับได้จำนวนสุ่มนั่นเองนะครับจะดูที่ว่ามันมีอันใหม่ไหมเก่าเก่าครับเก่าอีกแล้ว เก่าอีกแล้วครับดูคลิปอ่ะเก่าอ้าวใหม่ครับโอ้ดูดูเท่นะสี่สิบสองนะครับโอ้พลังโจมตีโอเคใช้ได้อยู่ พยายามอันใหม่ก็ เปลี่ยนเป็นอันนี้ครับนะ โอเค เกมครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสุ่มการ์ดนะครับเพื่อทำให้ อ่า ไม่จะมีซื้อก็ได้นะทุกคนน้องๆเนี่ยที่ดูคลิปนี้เนี่ยจะซื้อก็ได้นะครับหรือจะไม่เล่นเกมนี้ก็ได้ถ้าน้องแบบว่าเอ้ยมันมันไม่สนุกอะไรเงี้ย อันนี้ก็แล้วแต่น้องๆเลยนะครับพิจารณาเอาครับว่าจะเล่นเกมนี้หรือเปล่านะครับ มาก็ ขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับโหลดเกมนี้มาเล่นได้นะครับถ้าน้องสนใจไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่อยากเล่นเองเพราะว่าพี่ไม่ชอบพี่ชอบเกมการ์ดอยู่แล้วนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับคลิปนี้ครับ ดูคลิปให้สนุกก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับเอ้ยตัวลืมบอกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ